นั่งบอกให้ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้โง่
โอ้โหโอ้โห
ควายเอาเซตตัวเองมาเล่นก็ไม่ไหวไอ้ควายต้องไปเรียกคนอื่นให้มาช่วยไอ้เหี้ยนี่มีจุดยืนไอ้เหี้ยแก๊งเช่า
โอ้โหโอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ย ดูบังหลุยก่อนแล้วกัน
บีบมานะ
กลับขวาไปกลับซ้ายนะกลับซ้ายนะกลับซ้ายนะบีบเฮ้ยรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
บีบมาหน่อย
เออสวยสวยเปิดมาสวย
ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมา
สวยมากลับหลังมาเดิมกลับหลังมาเดิมสวย
ชนชน
สวยใช่ไหม
ออกซ้ายชนออกซ้ายชน
สวยสวยมาสวยมามาศพมาศพอุ้มมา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 ปล่อยปล่อยวินปล่อย
เฮ้ยตัวกลางอุ้มหน่อยขอให้อุ้มตัวกลางอุ้มหน่อย
อุ้มมา
เดี๋ยว
อุ้มศพมาเฮ้ยมึงอุ้มศพไปไหนมึงอุ้มศพมานี่ดิ
ตายเยอะมากตัวกลางมันตายเยอะมาก
อุ้มศพมาหลังบ้าน
ศพไปหลุยหลุย
เอาศพอามือมาดิ
อย่าหลุดอย่าหลุดโซนนั้นมาโซนไว้โซนไว้ปล่อยปล่อยปล่อยโซนไว้ปล่อยปล่อย
เฮ้ยไหวแล้วไหวแล้วดึงคนหน่อย
โซนไว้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 
ของพี่อยู่ไหนวะ
หน่อยดึงมาหน่อยดึงมาหน่อยเอาไปหลังบ้านเอาไปหลังบ้าน
ตายเยอะกูตีตายเยอะมาก
เออ
เป็นตัวเลย
เย้
กูคืนแล้วมาเติมกลางไฟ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 
สูสีป่ะเนาะ
ไม่ต้องโอเคโอเค
หลังบ้านเหยียบศพของกูเหยียบศพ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 
อย่ามาอย่ามาเฮ้ย
สูสีป่ะ
เป็นไม่รอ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 มาแลกบ้านแล้ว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 
มึงกลับมากลับบ้านดิคนมึงเยอะ มาเหยียบศพเลย
อ๋อไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไม่อยากจะด่ามึงเลยไม่อยาก
เฮ้ยฝากกูกลับไปเหยียบศพ
เป็นมีหน่อยเป็นมีหน่อย
สาบานชนะแน่
มาใส่หน้ากากแล้วมันดูคนออกได้ไงวะ
เหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพ
ไปตีมาปล่อยปล่อยกูเลยไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมาตาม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 
เย็นบอลหลุยจะโชว์ว่ะ
กลับไปเหยียบศพคืนแน่ดีๆนะกลับไปเหยียบศพคืนแน่เพื่อน มึงด่ามันดิมึงด่ามันดิมึงด่ามันดิ
เฮ้ยฟังกูหลังบ้านมันกำลังมาอีกสอง
เอามาดิมึงเอามาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาเคลียร์ดิออก
เจ็บเจ็บโอ้หนูเจ็บหนูเจ็บอย่า
มีดมีด
เจ๊ยังส่งมาจากมือดิยัง
เจ็บเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
มาดิ
หลุยไป
เจ็บจังเลย
ไอ้เหี้ยตั้ม
ไอ้เหี้ยตั้มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตั้ม
เพื่อนกูเปล่าเหี้ยตุ้ม
จอพับตั้มควยอะไร
ไม่ต้องเยอะควายอะไรมึงไงควาย
อะไรอะ
ควายอะไรมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ยติดไม่เหี้ยอะไรอ่ะไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจีไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายเป็นควายอะไรอ่ะไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ย ด่าไม่ออกไม่คิดอะไรไม่ออกแล้ววะแม่งด่ามันไปหมดแล้ววะ ไอ้เหี้ยยิงไม่ออกไอ้สัตว์เอ้ย
ไอพี่ได้หลุยวิ่ง29 30
ด่าแล้ว
เสียมาพี่เคน
แต่ว่าพอ จำภาพนี้ไว้ไม่ต้องแก้อะไรแล้วแค่เปิดมึงแบบ มันไม่มีเหี้ยอะไรเก่งเลยอ่ะไอ้เหี้ยดับเบิลเฮดอ่ะ แล้วใครดึงกูเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไฟเมื่อกี้กูไม่ตายเลย
test แก๊งก่อนดีกว่าวะ test แก๊งก่อนแล้วกันคนดูแล้วค่อยหา เดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะครับคนดูเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอ test แก๊งก่อนนะครับคนดู
เฮ้ยใครผิด
เดี๋ยวค่อย test ทีหลัง
ไอ้ร้าน
เดี๋ยวพี่หาเอง
บน
บนไป
ซิมมือไหมเนี่ย
ซิม
ซิม ไหนเบลบน
ไปบนเลยไปบนให้หมดเลย
เซ็ตของให้เพื่อนหน่อยพี่เบลบนเบลบน
ใครรับพี่กระลันหน่อยที่ไฟใครรับพี่กระลัน
เฮ้ยมาเซ็ตของเบลบนมา
ของเบลบนเซของเบลบนมา
ไอ้เดี๋ยวกูไปรับ
รถใครว่างเอาไว้เลย
ไอ้ร้านกูไปรับ สวยมากเพื่อนอย่างนี้แหละ
นี่แหละชิวๆไอ้มึงอย่าไปคิดเยอะอย่าไปเก่งอย่าไปกึงเฮียอะไรหรอก
เปิดไปแค่มึง
ไม่ต้องกลัวมันเปิดไปแค่
ไอ้หลุยนี่ก็คนในแก๊งหมดเลยไหมครับ
มันเยอะแล้วก็ไม่ต้องเข้าไป
อันนี้คุณหลุยนี่คนในแก๊งหลุยหมดเลยไหม25
ไปเปิดเลยอ่ะอันนี้เราเปิดสวยมากอ่ะอันเนี้ย
อีก3 win เพื่อนอีก3 win
ไหวไม่ 10M นะ
10M นะ 10M นะอย่าประมาท
ก็คือไม่ได้เอาคนอื่นมาช่วยเลยถูกไหม
ให้ได้
โอ้โหเจ็ดแม่กูมาปุ๊บคนพันทับพัน
เฮ้ยไปคำหน้าไฟหน่อยไปคำหน้าไฟหน่อย
แม่งเอาซะกูอยากดูเลย
ไปคำหน้าไฟหน้าไฟ
สวยขึ้นไปคำหน้าไฟหน้าไฟยื้อหน้าไฟ
มาเติมมา
ขึ้นไปคำหน้าไฟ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 
เติมตรงกลางเลยเดี๋ยวกลับไปรวมกลับไปรวมกลับไปรวมดิ
มันตาย
กลับไปรวมกลับไปรวมเร็ว กลับไปรวม
รีบปิด
ต่างบ้านเยอะไป
ตายสามศพตรงกลางมันตายสามศพ
บ้านเราไอ้ตรงกลางสามศพ
เอาไปพี่เหนียว
ตรงกลางศพเฮ้ยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอ้หลบบ้านแตกไอ้เหี้ย
อะไรผมยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่
หนึ่งศพหนึ่งศพ
เฮ้ยการให้กูหน่อยกูจะชุบ
สวย ตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยออกไปก่อน
ขอมีดหน่อยดิ
เอาซะกูอยากดูเหมือนกันนึง
มีมา ตาย ตั้งโซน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 เฮ้ยเฮ้ยมันทะลุมาสองทะลุไปสองสองสองศพสองสองคนสองคนสองคนจะโซนไอ้หัวใจจัดเลยพี่จัดเลยพี่ ดึงศพมาดึงดึงลงมาสไลด์ลงมา
พี่หลุยพี่หลุยมันจะ
เอ้ยไปกันไปกัน
มันจะทะลุพี่หลุยพี่หลุยมันจะทะลุ
เออตายอยู่ตายตายอีก
โอ้โหสนามไปที่หลุยอย่างแรงเลย
เอาดิ เอาดิ ไหวไหวไหวให้มันไปไปไปกลับไปไหวให้เพื่อนไปเรื่องหน้าเรายื้อไปเรายื้อไป
รีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะ
ไหวไหวไหวนะไหวนะไหวนะตั้งรับตั้งรับมาผมมาผม
ไหวนะมันต้องไหวแล้ว
เพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
ไหวไหวเพื่อนไหว
ดันไปได้ถึงศพดันไปถึงศพ
เอาศพไม่ได้หรอกมายืนเสียเวลาก็แก๊งอ่ะ
มันจะล่อไอ้หลุยมันจะล่อมันจะล่อ
กูกันอยู่กันอยู่กันอยู่
เยอะไปรี
ค่อยค่อยค่อย
ไปรีไปรีไปรี
เติมเพื่อนเติมเพื่อนหน่อยเติมเพื่อนหน่อยไอ้หลังบ้านคือมันล่อไก่เว้ย
เติมเพื่อนไปเติมไป
รีเยอะ
ไปรีเพื่อนไปรีเพื่อนไปรีเพื่อนเพื่อนนะ
ตัวพังเลยนี่หว่า
เอ้ยกลับมากลับมา รอเพื่อนรอ
ลือได้
ผมยื้อให้นะผมยื้อนะผมยื้อ
พี่แป๊ะพี่แป๊ะ
มันมาทะลุนะไปรีมันทะลุมาทะลุมา
ตาอูโน่
กลับไปหน่อยรีบกลับไปรีบกลับไปรีบกลับไปรีบรีบ
รีกลับมายื้ออยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่ เฮีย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 โง่ไอ้ควาย เฮียไอ้เฮียนี่ก็เฮีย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 
ไปเล่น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 ไป
โอ้
ตายอีกกูยื้อให้กูยื้อให้ยื้อไปเปลี่ยนมีดมายื้อไปยื้อไปกูยื้อให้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 กูยื้อต่อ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 
กันให้หน่อยกันให้หน่อย
กูยื้อต่อ
กันให้หน่อยกันให้หน่อย
เอ้ยแต่ตามสนับมาว่ะ
ไปไปยื้อไปยื้อไปเฮ้ยกูไหนกูไหน
ถือมีดหน่อย
ถือมีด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 กูไหนสั้นเอากูลงเป้าเอากูลงเป้ากูคนเดียวพอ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 
อย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นดึงศพมาบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บ้านแล้วเกิดแล้วกลับบ้านมา
เจอแรงกว่า
กลับบ้านกลับ
กูไหนกูไหนตาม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 พูดดิตามตามไอ้ตามไอ้ตามพูดดิตามตามตามพูดดิตามพูดดิเวลากูต่อยตามไอ้ตามไอ้ตามไอ้โง่สนับซิมทำไรสนับซิมทำไรตาม เอ้ยจะเอ้ยพี่เอ้ยกลับมา
เพื่อนกูมาแล้ว
เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วไอ้ควายกูยืนนานกว่า ทำไรตั้มทำไรตั้มตั้มทำไรตั้มทำอะไรเนี่ยตั้มตั้มเพื่อนกูมา
จับศพบ้านมันจับศพบ้าน
อ๋อไอ้นี่ตัวหลุด
ก่อนโฟก่อนต่อยต่อยได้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 
ไปแล้ว มาหลุดเฉยเลย
เฮ้ยเพื่อนตายกลางเพื่อนตายกลางเพื่อนตายกลางดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ดึงศพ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 
เฮ้ยศพศพหน่อยศพหน่อย
มันมาดึงศพมันมาอย่าให้มันได้ชุบอย่าดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆไปแล้วดึงมาเรื่อย
เฮ้ยศพกลางวิ่งไปทำเชี่ยอะไร เฮ้ย
เยอะตั้งแยะ
เอาศพมา
ใครเซฟกักใครเซฟกักมาดึงดึงมาดึงต่อชุบก่อนชุบก่อน
ก่อนมึงช่วยกันอุ้มศพก่อนได้ไหมวะ
โอ้เพื่อนอุ้มศพ
ช่วยช่วยช่วยไหวแล้วไหวแล้ว
แล้วใครไปแยกตายตรงนึงอ่ะเฮ้ย
พี่ไม่ได้มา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 
ดันมาหน่อย มาหน่อยดัน
เอาเพื่อนเดียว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 เพื่อนดิ
ไปตายกันทีละตัวสองตัวเนี่ย
เฮ้ยหลังมาเยอะเกินเฮ้ยหลังมาเยอะเกินเฮ้ย
เฮ้ยไปเติมกลางเลยไปเติมกลาง ลางเลย
เดี๋ยวนินจาให้เดี๋ยวนินจาให้เดี๋ยวนินจาให้
ต่อเลย
ได้ดิพีทูนินจาหน่อยพีทู
เดี๋ยวนินจาให้มึงเล่นด้วยกัน
หลังบ้านฟังกูหลังบ้านไปขึ้นไปให้หมดหลังบ้านขึ้นไปให้หมดหลังบ้านขึ้นไปให้หมดหลังบ้านขึ้นไปให้หมดกูเองกูเองมันตายเยอะมันตายให้หมดขึ้นมา
โอ้ยกูตาย
แลนมึงดูปะน่ะแลนมึงต้องดูนะ
ปรับมัดหน่อยปรับมัดต่อยหน่อย
เย้ย
มึงดูดิใครเทไปบ้างแล้วน่ะ
ไอ้เชี่ยยื้อได้ไง
เฮ้ยใครเอาศพไปเล่นเฮ้ยอย่าเอาศพไปเล่น
แลนได้จดไหมน่ะแลน
โหดลึกซะเหลือเกินกู
แลน
มาต่อมาต่อเรื่อยๆ
ไอ้ควายไดมอนเฮดไอ้เชี่ยไม่มีจุดยืน ต้องให้คนอื่นมานั่งบอกให้ไอ้ควายไอ้เชี่ยโง่แก๊งมึงมันไม่ใช่แก๊งแล้วแก๊งมึงอ่ะมันเป็นเรียกแก๊งรวมมิตรไอ้ควาย
ต้องให้คนอื่นมานั่งบอกให้ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้โง่
โอ้โหโอ้โห
ควายเอาเซตตัวเองมาเล่นก็ไม่ไหวไอ้ควายต้องไปเลียคนอื่นให้มาช่วยไอ้เหี้ยนี่มีจุดยืนไอ้เหี้ยแก๊งเช่า
โอ้โหโอ้โหคนแรงไอ้เหี้ยแก๊งเช่า อ่ะไอ้ไมมุนเนอร์เป็นไงอะมุนเนอร์อะฮัลโหลแลนมุนเนอร์เป็นไง
ผมเฮียถามผมแล้วว่ามันเหรียญจะไหนมุ่นเนี่ยพอสำหรับผมเหรียญนะมันเหรียญมีดสมองอะเฮีย
มันกูถามว่าเก่งไม่เก่งไม่ใช่มีสมอง
อ๋อการเรียนเก่งอะเฮีย
เดี๋ยวไปถามไอ้นี่เอาไอ้ดิมุนเนอร์เป็นไงมีด
ไม่ค่อยเป็นพี่ แบบว่าเขายังออกห้ามั่วอยู่อะพี่ออก
แล้วทิกอะ
ทิกกับพี่ ทิกต้องฝึกทิกใหม่ช่ำๆอ่ะช่ำๆ
ทิกใหม่เป็นไหม
เขาไม่ค่อยเล่นทิกใหม่
อ๋อไม่เป็นแสดงว่าไม่เป็น สกอร์เท่าไหร่
1-2พี่2-1
ไม่ไก่มุนเนอร์อะ
6-1พี่6-1
โอ้โหเต็มถัง